นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพร้อมด้วยนางภนิดาคุณแม่ของพี่แตงโมนะคะก็เข้าพบพลตำรวจโทกรไชยคล้ายคลึงค่ะผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สอทหรือตำรวจไซเบอร์เพื่อให้ปากคำนะคะกรณีที่ส่งโทรศัพท์มือถือของพี่แตงโมนั้นไปให้กับบังแจ็คแล้วก็สอบถามประเด็นข้อสงสัยต่างๆกว่า สามสิบ ประเด็นค่ะ ต่อมานะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นสอบปากคำพลตำรวจโทกรไชยคล้ายคลึงก็ได้ออกมาแถลงข่าวพร้อมกับบอกว่าได้เคลียร์ประเด็นข้อสงสัยต่างๆหมดแล้วค่ะ
คุณแม่ก็เล่าเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์นะครับ ตั้งแต่การติดต่อ ติดต่อ บังแจ็คติดต่อเข้ามามีคนติดต่อเข้ามามีนักข่าวประสานมานะครับก็เป็นขั้นตอนครับ และเราก็ได้ทราบถึงเหตุผลความจำเป็น นะครับที่คุณแม่ต้องให้เครื่องไปนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่อยู่ในสำนวนครับคุณแม่ก็ได้มอบเครื่องของคุณแม่นะครับให้กับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนในการทางเทคโนโลยีนะครับเพื่อทำการ อัพข้อมูลทั้งหมดในเครื่องเราเก็บไว้เคลียร์ครับ เคลียร์ทั้งสามสิบกว่าประเด็นครับ
ปากคำคุณแม่ค่ะ มีเข้าข่ายความผิดไหมคะ แล้วบังแจ็คมีความผิดตรงไหนไหมคะ
เดี๋ยวจะให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาครับแต่ในส่วนของกติกเนี่ยบังแจ็คมีความผิดแล้ว นะ ในส่วนของแม่นี่เราต้องเข้าไป ในเรื่องของคณะทำงานก่อนครับที่เราตั้งไว้นะครับจากนั้นเสร็จก็จะเป็นข้อหาหรือไม่อย่างไรก็ค่อยว่ากันครับ
นางภนิดาสิริยุทธโยธินนะคะแม่ของพี่แตงโมพร้อมกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เปิดใจค่ะหลังจากที่เข้าพบตำรวจไซเบอร์ถึงประเด็นส่งโทรศัพท์มือถือพี่แตงโมให้กับบังแจ็คว่าทำไปเนี่ยเพราะว่าอยากทราบข้อเท็จจริงแล้วก็เชื่อใจว่าบังแจ็คนั้นจะกู้หลักฐานสำคัญมาให้ได้ค่ะ โดยปฏิเสธในเรื่องของการรับเงินนะคะตอนนี้มีการประสานขอให้ส่งโทรศัพท์คืนมาคาดว่าน่าจะภายในสัปดาห์นี้พร้อมกับแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยการนำโทรศัพท์มือถือของคุณแม่ให้ตำรวจไซเบอร์ไปตรวจสอบด้วยค่ะ ด้านนายอัจฉริยะนะคะยืนยันว่าไม่เชื่อในพยานหลักฐานของบังแจ็คพร้อมกับเดินหน้ายื่นฟ้องศาลเองด้วยการที่เจ้าตัวบอกมีหลักฐานนะคะเป็นคลิปเด็ดเลยจากกล้องวงจรปิดที่สามารถยืนยันได้แล้วก็จะเปิดให้สาธารณะได้เห็นกันภายหลังค่ะ
บังแจ็คบอกสามารถกู้ได้ ก็เลยหลงเชื่อแล้วก็ให้ไปไม่มีครับทาง ผู้บัญชาการเขาแจ้ง เขาชี้แจงอยู่แล้วว่าไม่มีแน่นอนครับไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแม่ไม่รู้ไง
คุณแม่ไม่ทราบว่าประเทศไทยทำได้นะ
เพิ่งรู้วันเนี้ย
จริงๆเพิ่งรู้เนี่ย ถ้าถ้ารู้ว่ามีไม่ส่งไปให้เสียเงินหรอกเขาจะไปให้เอ่อ head office ของ Apple เนี่ยที่อยู่อเมริกาเนี่ยกู้ให้ เพราะเขาอยู่ที่นั่นเขามีเพื่อนอยู่ที่นั่น
คือตัวเลขอ่ะสามแสน
สามแสน
แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงไม่จริง กำลังให้ทางสอทอเขาไปตรวจ
เขาอ้างว่าเขาโอนเข้ายังไงฮะ
นะครับ ฮะ
ทางยูเนียนค่ะ
ผมก็ให้คุณแม่แสดงความบริสุทธิ์ใจนะ ก็คือเอามือถือเนี่ยของคุณแม่เนี่ยให้ทาง ไซเบอร์เลยนะครับ ไปตรวจสอบ เพื่อความเพื่อให้แม่สบายใจแล้วก็ให้ทางแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แม่อยากจะเอาโทรศัพท์คืนมาไหมคะ อยากให้เขาส่งมาไหมได้
บอกแล้วค่ะ บอกไปแล้ว
เขาจะส่งมาให้หรือยังคะ
ว่าให้คืน กำลังเดินทางมา
ส่งแล้วใช่ไหมฮะ
กำลังเดินทางมาค่ะ
แล้วคุณแม่เอ่อจะทราบได้ไงคะว่าเขาไม่ได้ backup ข้อมูลไว้อะ
เขาก๊อปปี้ไว้เขาบอกคุณแม่แล้ว อืม ไม่โกรธนะ เพราะว่าคุณแม่มองเป็นเรื่องธรรมดา คือเขาต้องการให้ คนที่เขาโพสต์ออกมาเนี่ย ให้รับสารภาพสักที
เรื่องพยานหลักฐานเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะผมเรียนคุณแม่ไปแล้วผมไม่ได้ใช้ ผ้าขาวผมก็ไม่ใช้นะครับ เพราะเราใช้หลักฐานทางที่เรามีสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ มามาประกอบ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ